พระเศวตสุรคชาธาร หรือคุณพระเศวตเล็ก เป็นช้างพลายเผือก เกิดในป่าตำบลกาลอ อำเภอรามัน จังหวัดยะลาค่ะ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เสด็จราชดำเนิน ทรงประกอบพิธีสมโภชขึ้นระหว่าง ที่จังหวัดยะลา เมื่อวันที่ 11 มีนาคมปีพุทธศักราช 2511 พระราชทานนามว่าพระเศวตสุรคชาธาร บรมนฤบาลสวามิภักดิ์ สุภลักษณะเนตราธิคุณ ทศกุลวิสิทธิพรหมพงศ์ อดุลยวงศ์ตามพระหัตถี ประชาชนะสวัสดีวิบูลศักดิ์ อัครสยามนาถสุรพาหน มงคลสารเลิศฟ้า หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชได้บันทึกเอาไว้ว่า พระเศวตสุรคชาธาร หรือคุณพระเศวตเล็ก ถูกพบโดยนายเจเฮงหรตี กำนันตำบลการอ จังหวัดยะลา โดยโขงช้างเดินเข้ามาใกล้หมู่บ้านในเวลากลางคืน พอตอนเช้าก็พบเห็นลูกช้างพัดฝูงอยู่ใต้ถุนบ้าน สันนิษฐานว่าแม่ช้างจะรู้ว่าลูกช้างตัวนี้เป็นช้างสำคัญ และนำมาส่งที่หมู่บ้าน เพื่อเข้ามาสู่พระบารมี ตั้งแต่ยังไม่หย่านม พระเศวตสุรคชาธาร เคยเป็นพระสหายในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เมื่อครั้งยังทรงพระเยาว์ และได้ตามเสด็จราชดำเนินแปรพระราชฐานไปยังวังไกลกังวล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์อยู่เสมอค่ะแต่ในวันนี้ขอนำเรื่องราวของคุณพระเศวตเล็กกับนางเบี้ยว หมาของคุณพระเป็นเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องของท่านคึกฤทธิ์ปราโมชที่แสดงให้เห็นถึงความจงรักภักดี ความกตัญญูรู้คุณ เมื่อคุณพระเศวตยังเป็นลูกช้างเล็กๆ อยู่ที่บ้านกำนันในจังหวัดยะลา และยังไม่ได้ถวายขึ้นระหว่างนั้น ปรากฏว่านางเบี้ยวเป็นโรคอย่างหนัก ขนาดชักกระตุกไปทั้งตัว แทบจะเอาชีวิตไม่รอดอยู่แล้ว แต่ก็สู้อุตส่าห์กระเสือกกระสน คลานมาถึงที่คุณพระเศวตอยู่ และเลียกินน้ำอาบของคุณพระเศวตเข้าไป อาการป่วยทั้งปวง ก็หายเป็นปกติ เดินเหินได้ตามเดิม รอดชีวิตมาได้ เว้นแต่ปากที่ยังเบี้ยวอยู่ นางเบี้ยวกตัญญูรู้คุณ ติดตามคุณพระเศวตเรื่อยมาไม่ยอมห่าง คุณพระมีเมตตาเอ็นดูนางเบี้ยว ถือว่านางเบี้ยวเป็นหมาของคุณพระ เมื่อถึงคราวที่คุณพระเศวตจะต้องเข้ามาอยู่กรุงเทพ เพราะเป็นช้างต้นขึ้นระวางแล้ว ทั้งคุณพระเศวตและนางเบี้ยว ก็ทุรนทุรายเดือดร้อนมาก นางเบี้ยวร้องทั้งกลางวันและกลางคืน จะตามคุณพระมาด้วย เมื่อความทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท จึงมีพระราชกระแสว่า ช้างทั้งตัวยังเอาไปได้ ทำไมหมาอีกตัวเดียวจะเอาไปไม่ได้ ให้เอาหมาไปด้วยเถิด สงสารมัน อย่าไปพรากมันเลย นางเบี้ยวติดตามเข้ามาอยู่กับคุณพระเศวตเล็กในสวนจิตรลดาด้วยค่ะ แล้วก็เป็นที่รักชอบของคนในวัง เมื่อเข้ามาอยู่ในรั้วในวัง ก็ได้เลื่อนฐานะเป็นแม่เบี้ยว บางคนเรียกคุณเบี้ยวด้วยซ้ำไปค่ะ และได้ออกลูกออกหลานไว้ที่โรงช้างนั้นเป็นจำนวนมากมาย แม่เบี้ยวตายไปหลายปีแล้วค่ะ แต่คุณพระเศวตก็ยังเลี้ยงลูกหลานแม่เบี้ยวสืบมาเวลาคุณพระเศวตออกเดินในสวนจิตรลดา หมาคุณพระทั้งปวงก็วิ่งตามเป็นฝูง และเชื่อฟังคุณพระทุกอย่างค่ะ เมื่อครั้งพระนางเจ้าอลิซาเบธแห่งกรุงอังกฤษเสด็จพระราชดำเนินที่พระตำหนักจิตรลดา คุณพระเศวตก็ออกมายืนรับเสด็จ หมาทั้งปวงของคุณพระก็ออกมาวิ่งเล่นกันเต็มสนาม ผมบังเอิญไปเห็นเข้า ก็เข้าไปกระซิบคุณพระว่าหมากระจัดกระจายเต็มที่แล้ว คุณพระได้ยินดังนั้นก็ร้องเหมือนเสียงแตร หมาทั้งปวงก็วิ่งกลับมารวมกันบริเวณต้นไม้ใกล้ๆคุณพระไม่ซุกซนต่อไป แต่มีอยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งคุณพระออกจะรักมาก วิ่งเข้ามาอยู่ใต้ท้องคุณพระ อาศัยคุณพระเป็นเงาบังร่ม ควานเล่าว่าในเวลากลางคืนหมาหลายสิบตัวเหล่านี้จะนอนแวดล้อมคุณพระ ใครเดินเข้าไปในเวลากลางคืนก็จะเห่าขึ้นพร้อมกัน และถ้าใครขืนเดินตรงไปที่ตัวคุณพระก็คงโดนหมารุมกัดตาย คุณพระเศวตเล็กมีความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างน่าอัศจรรย์ค่ะ และเห็นพระองค์ต้องยกงวงขึ้นจบถวายบังคมทุกครั้ง โดยไม่ต้องมีใครบอก และถ้าเสด็จพระราชดำเนินลงไปเยี่ยมที่โรงช้าง คุณพระก็จะเฝ้าไปและถวายบังคมไปเป็นระยะไม่มีขาด จนพระกรุณาตรัสว่าไม่ต้องถวายบังคมบ่อยถึงเพียงนั้น คุณพระจึงจะยอมหยุดถวายบังคมค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวสุดแสนประทับใจที่ถูกบันทึกไว้ว่าปลายประกาของคนสำคัญของคนไทยหนึ่งคน นั่นก็คือหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชที่ได้บอกเล่าเรื่องราวของคุณพระเศวตสุรคชาธาร ช้างคู่บารมีของในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ